กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะบ่าวเบนลงมาท่งไฮ่นาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเบนสิมา บ่าวเบนขออันหมากม่วงนำป้าผู้หนึ่งนะพี่น้อง สิเอาไปกินส้มสู่สาวจ่อยบ่าวใจกินพี่น้องเอ้ย หันมาติดตามรับชมเด้อว่าสิได้กินหรือบ่นะพี่น้อง ว่าสิหมากใหญ่ ได้ยินแต่เขาว่าหมากม่วงกำลังเป็นหมากพี่น้องเอ้ย บ่าวเบนกำลังสิไปถือกะต่าลงมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิมีหรือบ่พี่น้องมื้อนี้ โอ้ เลาะบรรยากาศก็ดีเลยพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มๆ นี่คือฝนจะตกนี่แหละพี่น้อง จั่งใดเนาะทางฝั่งไทย FC ทางฝั่งไทย บรรยากาศคือทางนี้อยู่บ่ บ่มีตาเว็นมื้อนี้พี่น้อง บ่มีแสงแดด ปกติแสงแดดสิขึ้นทางฝั่งนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่มีพี่น้อง อันนี้ก็สวยเติบเลยพี่น้องเอ้ย คิดอยากกินส้ม ก็เลยมาหาหมากม่วง สิไปสู่บ่าวจ่อย สาวจ่อยเนาะพี่น้อง บ่าวใจ สาวซุยกินพี่น้องเอ้ย พอส่วงตานอนบ่จัก <laughs> มาพี่น้อง มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มีอยู่เด้อพี่น้อง หากหมากบ่ทันใหญ่พี่น้อง หมากส่ำปบมือ ส่ำหน่วยไข่ก็มีพี่น้อง ส่ำปบมือ ส่ำไข่นกกระทานี่ก็มีพี่น้องเอ้ย อันบ่าวเบนก็ได้มาผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดเป็นตากล้องเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว ไผบัดลี้แวบๆ นางเอาม่วงนะบัดนี้ ออกมาละแม่ ฮะ คือแวบลงได้นี่ เบิ่งพี่น้อง สิพาไปเบิ่งว่าแม่นคนหรือแม่นพี่ช่างเนาะพี่น้องเนาะ พอตอนมาก็บ่เห็นพี่น้อง เข้ากล้องเลยหรือบ่เป็นตาลายหรือว่าแนวใดพี่น้อง เบิ่งมาติดตามรับชมไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่าแม่นหยังพี่น้อง หั่น โอ้ย โอ้ย เอ้า ลงมายังอะนะ ฮะ อ้าย มันลอย มันลี้กันแล้วบาดนี่ ตกใจเบิด
พี่น้อง
โต น้องฟ้าใสพี่น้องเอ้ย เจ้าของต้นบักม่วงพี่น้อง สงสัยสิลงมาม่วงบ่ เออ เบิ่งสิขึ้นเพื่อดอก ก็เป็นต้นมะม่วงพี่น้อง ต้นนี้ก็หลายปีเติบเลยเด้พี่น้องเอ้ย แต่บ่าวเบนเป็นเด็กน้อยเนี่ย โอ้ย มาเอาเลยๆ พี่น้อง ผู้เจ้าลาวไล่ตะกี้ แต่เป็นนักเรียนผู้เจ้าลาวไล่กันโดดลงมาแต่กกแต่ปลายจั่งเทื่อ ลงนำก็บ่ทันพี่น้อง เขาไล่ ปบเตอะปบเตินพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา มารอเบิ่งมารอชมพี่น้องว่าสิได้มากินบ่พี่น้อง หลังจากนั้นบ่าวเบนสิได้ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมกันแน่เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเบนกำลังขึ้นมาฮอดต้นม่วงแล้วพี่น้องเอ้ย มือหนึ่งจับไม้ มือหนึ่งจับกล้องพี่น้อง บ่อยากสูงเท่าใดก็ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย จักง่าใดสิมีแหน่บาดนี้ สิมีหมากน้อยหมากใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง โอ้ย วางมันก็พังไปแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ ลงไปจะได้กินข้าวต้มอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้ ง่าสิบ่หักพุ้นเนาะ โอ้ เป็นตาย้านเด้อเว้ย โอ้ ผู้พี่น้องทางหมากใหญ่ บ่าวเบนสิได้ไปเอาทางพุ้นแล้วพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ต้น อยู่ปลายม่วงเด้อพี่น้องตอนนี้ อันนี้เป็นต้นมะขามพี่น้อง เป็นวิวแบบธรรมชาติ เป็นท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็โอ้โห มื้อนี้นะ น่าไปหาขุดกบขุดเขียดเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไปหาขุดกบขุดเขียดแถวท่งแถวท่า มันบ่แดดเนาะพี่น้อง มันก็บ่เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย สิเนาะม่วงเลย คันหมากน้อยแล้วมันก็ฝาดพี่น้อง บ่คือม่วงซอเด้พี่น้อง ถ้าสิเป็นม่วงซอนี่ส่ำน้อยๆ สิพอกินเลยพี่น้อง อันนี้มันเป็นม่วงแบบกินสุกนะพี่น้อง แบบม่วง แบบมันเป็นหมากม่วงพื้นเมืองพี่น้อง เป็นม่วงกินสุก ม่วงพื้นเมือง เอาละ ส่ำนี้ก็ได้ โอ้ย โอ้ย มา ก็ส่ำนี่พอกินอยู่พี่น้อง แต่มัน โอ้ย ระวังเด้อพี่น้อง เวลาเอฟซีท่านใดที่ไปเอาม่วงนะพี่น้องเนาะ เวลาดึง พยายามให้ยางมันพุ่งเข้าตาหรือว่าเข้าหน้าเด้อพี่น้อง มันยางมันอาจสิกัดหน้ากัดตาได้พี่น้อง ถ้ามันพุ่งใส่หน้าหรือว่าเฮาส่วยหน้าออกทันทีเลยเด้อพี่น้อง เข้าตากันพี่น้องเอ้ย โอ้ย สูงแท้เนาะ มานี่ค่ะ บ่าวเบนสิขอหยุดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปเบิ่งไปชมพี่น้อง ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย หากสิเอาอีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เผื่อน้องหลานสาวอยู่ทางตารางเลยพี่น้อง เจ้าของเพิ่นก็สิมาเอาคือกัน แต่เพิ่นมาลี้พี่น้องเอ้ย บ่าวเบนก็จนตื่นเบิด จะคิดว่าผีสังซะดอกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเบนสิเอาอีกพี่น้องเอ้ย จะได้ไปถ่ายเบิ่งถ่ายชมกันพี่น้องเอ้ย อยู่ที่เฮือนสาวซุยพู้นแหละพี่น้อง หลังจากที่บ่าวเบนขึ้นลงมาได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หลายพอสมควรเติบอยู่พี่น้อง แล้วสิได้ปันให้เจ้าของเพิ่นนำเลยพี่น้อง เจ้าของเพิ่นมายืนเฝ้า เพิ่นขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย สิเอาจักหมาก สามหมาก เอาไหม หลังจากนั้นก็สิเอาไปสู่สาวจ่อยบ่าวใจกินอยู่เฮือนสาวจ่อยบ่าวใจพี่น้อง เพราะเด็กน้อยอย่ากินหลายส้ม มันบ่ดี มันสิเที่ยวเข้าแต่ห้องน้ำ ไปพี่น้องไป ไปติดตามรับชมกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เฮือนสาวซุยบ่าวใจนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไป ตามไปเบิ่งพี่น้อง ตามไปเบิ่งไปชมพี่น้องเอ้ย เต้เลยพี่น้องเอ้ย ไปใส่ละเต้ ได้ยินแต่เสียงนะ ไปพี่น้อง นำไปเบิ่งไปชมอาเต้พี่น้อง ปาตัวนั้นนั่นนั่นนั่น เอาขนมมากินแล้วบัดนี้เด้อ มาให้ลุงกินนำ ให้ลุงกินนำเว้ย ได้ขนมแล้วเลยเห็นเลยพี่น้องเอ้ย มาให้ลุง ลุงแกะให้มา เอาสบายดีป้าลุงยัง เอาสบายดีป้าลุงก่อน โดย ไอ้แบ็คเด้อ
สบายดีป้าลุง
เก่งมาก บักคำสิเอาไปกินอยู่ไสนี่
เอาไปกินอยู่ในเฮือนเอาปืน
โอ้
แม่แกะ
มาลุงแกะให้มา เออ ลุงแกะให้แป๊บนึงลูก
สบายดีป้าลุง กินนมเด้อพี่น้องเอ้ย
ไป แกะ อ่ะ นั่งกิน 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 นั่งกินนี่แหละ นั่งกินนี่ นั่งลง
กินอยู่ในเฮือนเอา
หืม สิมากินเฮือน กินอยู่นี่แล้ว ให้ลูกกินนำเด้อ น่ะ ไปละ น่ะ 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 ไปเลยพี่น้องเอ้ย ตำประตูพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ทั้งเจ็บทั้งแสบ ไล่หลานพี่น้อง อ้าว ไปคือไปคนละทางละบาดนี้ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปใส่กระบุกกระบับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ไปติดตามเบิ่งพี่น้อง เพิ่นเอาขนมยายเขียวมากินพี่น้องเอ้ย หลานชาย โอ้ ฮอดพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย พี่มาพ้อพี่ๆ เลยพี่น้อง ป๊าดโต เอ้ย ป้าลุงกินนำมันนะแม่ เพิ่นให้ลุง โอ้ ขอบใจเด้อบักหำเด้อ บ่ขี้ถี่เด้อบักหำ
สบายดี สบายดีเด้อเบิดทุกคน เพิ่นนั่น เพิ่นแบ่งให้พี่น้อง เพิ่นแบ่งให้ป้ากินนำ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เอ้ย ขอบใจทั้งสองคนเด้อ
เอิ้นเอฟซีมากินนำแม่ เอิ้นเอฟซีมากินนำหำ เอิ้นป้าลุงนำแม่ลูก เอิ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่เสื้อแล้ว ส่งแล้วเสื้อ บ่แม่นใส่เสื้อแม่ใหญ่คูณบ่นั่น หรือใส่เสื้อไผนั่นน่ะ บ่ บอกลุงดูบ่หำใส่เสื้อไผนั่นน่ะ คือใหญ่แท้น่ะ
บอกลูก บอกลุง ลูกใส่เสื้อไผลูก นั่งกินงามๆ ลูก นั่งกินงามๆ
อันนี้เป็นแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง โอ้ย เพิ่นใส่เสื้อลายดอกพี่น้องมื้อนี้
กับเอฟซีทุกท่านที่ชมช่องอาเต้อยู่ดี คุณยายบอกครับที่ชมช่องบ่าวเบนอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดย
ลงหน้าลงหลังเนาะ แม่ใหญ่เขียวก็ได้ บ่เห็นไปบ้านโพนหลานชายนี่เนาะ
เข้าไปบ่แม่
บ่ได้ไปถ่ายบ้านโพนบ่ ถ่ายคลิปมื้อสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหมดติ
ไปเบิ่งหลานอยู่พี่น้อง นำหาหลานก็บ่เห็นซ้ำพี่น้อง จักแล่นไปลิบไปลิบมาอยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็บ่าวเบนสิได้เอาหมากม่วงไปสู่สาวซุยเนาะพี่น้อง ถึงแล้วหน่อยเพิ่นก็แล่นไปแล่นมา ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันอยู่เฮือนสาวซุยพี่น้อง ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย นั่นพี่น้อง หลังจากมาฮอดสวนแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย เป็นม่วงน้องอาเต้พี่น้อง ม่วงแอปเปิ้ลพี่น้องเอ้ย หมากละครึ่งโลเด้อบาดมันใหญ่พี่น้องเอ้ย หมากม่วง มันยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย งามงามหมากม่วงพี่น้อง ต้นขนุนก็มีพี่น้อง หมากขนุนก็ใหญ่ไวๆ พี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้องว่าสุกแล้วแซ่บแท้พี่น้อง หมากขนุนยายเขียว สองหมากพี่น้อง ใหญ่ไว ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันอยู่เฮือนสาวซุยพี่น้อง สาวซุยเพิ่นซักผ้าพี่น้อง ปุ๊อยู่ห้องน้ำ <laughs> หิบมา หิบมา พักซะก่อน ได้ม่วงมาสู่กินนี่ คิดว่าสิบ่อยู่เฮือน มาว่ามาพ้อจบเจือ พี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนเฮ็ดแจ่วพี่น้อง บ่าวเบนสิได้ถ่ายวิธีเฮ็ดแจ่วมะม่วงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม มาพี่น้อง มาติดตามรับชมกันต่อพี่น้อง บ่าวเบนสิได้เฮ็ดแจ่วพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีพี่น้อง ใส่ระบวงใส่ระบาด
แจ่วกินม่วงบ่ แซ่บๆ บ่
โอ้ย บ่วงก็บ่เห็นอัน
ฮะ บ่วงกันนำหน้านั่นแหละ
แจ่วปลาร้าเด้อครับ ปลาร้าของแม่นี่เฮ็ดเอง หอมถุนขวดเลยพี่น้อง ปลาแดกมันแซ่บปานนั้น เฮ็ดกินส้มพี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้อง ตามใจชอบ อีกนิดหนึ่ง เติมไป ใส่น้ำตาลลงไปอีกพี่น้อง มักหวานก็ใส่หลายหน่อยเนาะ บ่หวานก็ใส่หน่อย มักหวาน จัดไปเลย อันนี้ผงชูรส ใส่ประมาณนี้พี่น้อง บ่ใส่หลายดอก พริก พริกผง แซ่บ เป็นหูแดงเลย น้ำปลาก็ใส่ เพราะว่าบัวมีวะเนาะ พี่น้อง มะม่วงปาดหัวใส่น้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ให้ยางมันไหลออกพี่น้องเอ้ย จั่งสิบ่กัดปาก ซอยหอมแดงใส่น้ำพี่น้อง วิธีทำแจ่วของบ้านบ่าวเบน ของบ่าวเบนนะพี่น้อง แต่ว่าบ้านก็แม่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าหลายคนเฮ็ดนะ ลุงเฮ็ดแบบหนึ่ง คนเฮ็ดแบบหนึ่ง แล้วแต่ใจอยากพี่น้อง เฮ็ดบ่คือกัน ลุงเฮ็ดแจ่วผงพี่น้อง โอ้ แจ่วหวาน แจ่วน้ำปลาหวานนี่ บ่าวเบนเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง จะเฮ็ดแบบใด เคยได้กินอยู่ มะม่วงน้ำปลาหวาน
เอาไปทางไหนคะ ได้
เอาใจน้องๆ สาวซุยซักผ้า
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะมากินของเปรี้ยวปากให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ไอ้เจ๋นะจ๊ะ มันกระโตะเนี่ย
ไปพี่น้อง ไปหาเบิ่งหับชมตอนกินพี่น้องบัดนี้ พี่น้อง บัดนี้มาฮอดหม่องฮอดบ่อนเลยพี่น้องอะ
ผมก็นอนตื่นได้ยินเสียง
สบายดีพี่น้อง
เจ้า
สบายดีพี่น้อง
มาสู่สาวซุยบ่าว
หนาเพิ่น
สาวจ่อยบ่มาได้พี่น้องมื้อนี้
ชวนแล้ว
ชวนแล้ว พอสิมาถ่ายพี่บ่มา บ่ยังบ่เห็นผู้พระเอกช่องเพิ่นมาน่า
ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็คขึ้นมาพี่ไว้ ไอ้แบ็คอะ
มากินส้มเด้อ กินส้มนำกันเด้อ
มาทำกินได้ บ่ทำขึ้นมา
บ่ได้อีก
นะ
บ่ได้อีก
บ่ได้ขึ้นมาหยัง
เอาก็คักคำใหญ่พี่น้องเบิ่งดูฮะ จัดหนักๆ ให้เพิ่นนั่นดู น้ำลายแตกสวๆ พี่น้อง
บุญมือว่านนี่นะ
มาพี่น้องมา FC ทุกท่านพี่น้อง
ม่วนบ่ ม่วนบ่ หายใจแบกนะ
ม่วน
ม่วน
โอ้
มาเด้อ มาเด้อ
แจ่วหวานบ่าวเบนเป็นคนทำกับมือเลยเด้อพี่น้อง จะฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บบ่
ไอ้เต้
ไอ้ไปก่อนไอ้เต้
ปุ่น
แซ่บบ่สาวซุย
น้อย
เฮ็ดคำใหญ่ๆ เนาะ
เออ
มาเด้อ มาเด้อ
มา
เขาเอามือมาบ่มือ
ต้มบ่
เอาขอหนึ่งคำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งดู เอาคำจัดๆ หนักๆ ให้ดู ไปสิเฮ็ด
ขอบใจเด้อ
นะ หมอให้บ่าวใจเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง ขอหนึ่งคำ บ่ขอหลายพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
ผู้ตื่นแต่นอนใหม่อะนะ
โอ้ เมื่อยว่าน เมื่อยอยู่รถ
อยู่รถพี่น้องเมื่อวานนี่
อยู่กลางรายการสิ
แบตเตอรี่กับแบตเตอรี่อยากมีกลิ่นพี่น้อง เวลาแล่นไปฮ้อนๆ บัดเสียงฟดจี๊ดๆ มันแบตเตอรี่รถก็ได้
หวานเลย แซ่บ
พี่น้องเอ้ย ไอ้น้อง
เข้มบ่
มาวันนี้ก็บ่าวเบนสิได้ขออำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง